วงในเผยเรื่องอีกมุมพระเอกด่านักข่าวเล่าประสบการณ์ตรงจากคนที่เคยร่วมงาน จากกรณีประเด็นร้อนเมื่อบ๊ะจ่างทีวีพูลและหมิวทีวีพูลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเพจเฟซบุ๊กของทีวีพูล เล่าถึงเรื่องที่ไปสัมภาษณ์พระเอกรายหนึ่งในงานอีเวนต์ถึงความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีรูปหลุดที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ หลังการสัมภาษณ์เธอกำลังจะกลับและบังเอิญเจอพระเอกอีกครั้งที่ลานจอดรถ จึงได้เข้าไปทักทายและขอถ่ายรูปด้วยเนื่องจากตนเองก็เป็นแฟนคลับพระเอกดังมานาน แต่ทว่ากลับเจอพระเอกด่านักข่าวว่าถามเฮียนะ ซึ่งทำหมิวทีวีพูลปล่อยโฮกลางไลฟ์สด บอกว่ารู้สึกมากผิดหวังเนื่องจากเคยปลื้มพระเอกดัง ซึ่งเรื่องดังกล่าวกลายเป็นกระแสข่าวที่ชาวเน็ตมากมายต่างให้ความสนใจและวิพากษ์วิจารณ์กับกรณีที่เกิด ขึ้น ล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งอ้างว่าเธอเป็นนักข่าวบันเทิงเช่นกัน ได้เล่าประสบการณ์ตรงที่เคยได้สัมภาษณ์พระเอกคนดังแบบตัวต่อตัว โดยระบุว่า ปกติพระเอกคนนี้ให้เกียรตินักข่าวมากนะ ถ้าไม่ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวสุดๆก็คงไม่ด่า นี่ตอบในฐานะที่เคยนั่งสัมภาษณ์พูดคุยกับพระเอกคนนี้มาเป็นชั่วโมง เฮียให้เกียรติและสุภาพมากตอบคำถามไม่มีปฏิเสธช่วงนั้นเฮียบอกว่าถามเรื่องความรักก็ได้นะ ตอนนั้นเฮียเปิดตัวคบกับแล้วแต่นิสัยเราเน้นเรื่องชีวิตและงานมากกว่าเลยไม่ได้เน้นประเด็นนี้ เรายังสงสัยว่าไปทำท่าไหนเขาถึงด่าว่าเฮ่